สวัสดีครับ เคยมีปัญหาเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอข้างนอกแล้วจะต้องเอ่อใช้ไมค์ที่เป็นสายระยงระยางไหมครับ ผมเองก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไมค์ตัวปัจจุบันที่ใช้อยู่เนี่ยก็คือ Saramonic รุ่นที่มีสาย เวลาไปถ่ายวิดีโอข้างนอกจะเจอปัญหาประจำเลยก็คือว่าระยงระยางเกะกะแล้วไม่ไม่สะดวกสบายนะครับ ก็เลยมองหาไมค์ไร้สายนะครับ ก็ไปเจอตัวนี้ สั่งมาจากจีนนะครับ ยี่ห้อ SanThaiH เป็นไมโครโฟนคู่แบบ lavalier ก็คือเป็นคลิปหนีบแต่ว่าไม่มีไม่มีสายนะครับ เป็นไร้สาย ส่งสัญญาณกันหากันได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเปิดบลูทูธของอุปกรณ์เลยนะครับ มือถือไม่ต้องเปิดบลูทูธไม่ต้องใช้แอปพลิเคชัน สามารถ plug and play ได้เลย และก็ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือ สามารถใช้กับทุกๆอุปกรณ์ที่มีพอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับ นี่ แค่ตัวนี้เสียบเข้าไปได้นะครับ ก็สามารถใช้ได้กับทุกๆอุปกรณ์เลย ไม่จำเป็นต้องโทรศัพท์มือถือนะครับ พวกแท็บเล็ตอะไรก็ใช้ได้หมด อันนี้เป็นตัวรับส่งสัญญาณนะครับ ตัวนี้เป็นไมค์คู่นะครับ อันนี้ตัวไมค์นะฮะ และนี้ตัวส่งสัญญาณ แล้วมันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไมค์เดี่ยว ก็คือมีแค่สองตัวนี้ ราคาก็จะถูกลงไปอีก เหลือประมาณห้าร้อยบาท ตัววัสดุนะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส รวมทั้งคลิปหนีบด้วย ก็ค่อนข้างแข็งแรงมั่นคงนะฮะ มีพอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จไปแล้วก็ใช้งานไปได้ด้วยพร้อมๆกันนะครับ ด้านล่างเป็นตัวชาร์จนะครับ เวลาที่เราเก็บใส่กล่องเนี่ย มันก็จะชาร์จ อัตโนมัติเลย ชาร์จเก็บไฟไว้ให้เต็มอยู่เสมอนะครับ ซึ่งหนึ่งการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ย อยู่ได้เจ็ดชั่วโมง ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับ ใช้งานได้ยาวนานมากๆ แล้วก็ตัวเคสเก็บของมันเนี่ย สามสิบชั่วโมง รวมๆกันแล้ว สอง อันเนี่ย อยู่ที่ สามสิบเจ็ด ชั่วโมง ซึ่งจริงตามนั้นนะครับ ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย ผมยังไม่เคย ชาร์จตัวเคสมันเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟจากตัวนี้เฉยๆเลยนะครับ ยังไม่เคยที่ว่าตัวเคสไฟหมดเลยนะครับ ใช้งานได้ยาวนานมากๆนะครับ แล้วก็ตัวแท่นชาร์จมันนะครับ ก็จะเป็นจุดเก็บด้านในมันก็จะมีทองแดง แล้วเวลาเราเสียบเข้าไป มันเป็นแมกเนตด้วยนะครับ มันก็จะดูดไว้ปึ๊บกันหลุดเนี่ย ไม่หลุดไม่ร่วงนะครับ แล้วมันก็ชาร์จไปในตัวด้วยนะครับ เมื่อตัวขั้วมันแตะกันมันก็จะชาร์จเข้าไป ถัดมาอีกด้านหนึ่งตรงนี้ด้านบนนะครับ จะเป็นตัวไมค์รับสัญญาณ ซึ่งข้างในเนี้ยจะฝังชิป noise reduction นะครับ ก็คือการเอ่ยลบชิปลบเสียงรบกวน ฝังไว้ถึงสามเลเวลนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เป็นปุ่ม power นะครับ เวลาจะใช้งานก็เปิด ปึ๊บ อ่า ไฟก็กระพริบขึ้นมาโชว์ว่ามีแบตเตอรี่ แล้วมันก็จะจับคู่อัตโนมัติกับไอ้ตัวนี้นะครับ จับสัญญาณกันอัตโนมัติ อันนี้ลองเทสให้ดู ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันที่ผมใช้อยู่สำหรับอัดตรงนี้อยู่เนี่ยเป็นของ Saramonic นะครับจำชื่อรุ่นไม่ได้ละ จะเป็นสายยาวประมาณ หนึ่ง เมตร แล้วก็แถมสายต่อพ่วงมาอีก ห้า เมตร รวมกันแล้วประมาณ หก เมตร ความยาวนะครับ แต่ว่าเอาใช้เข้าจริงๆไม่ไม่ไม่ work เลยครับ เมตรเดียวเนี่ยพอละ ถ้าต้องการถ่ายไกลยาวๆกว่านั้นเนี่ยห้าเมตร รู้สึกมัน มันเกะกะพะรุงพะรังครับ ตัวนี้เข้ามาตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะไป test เสียงของไอ้ตัวเนี้ยให้ฟังกันนะครับ รวมถึงระยะด้วยนะครับ ว่ามันใช้ ถ่ายได้ไกลแค่ไหนแล้วเสียงสัญญาณมันถึงจะตัดไป ผู้ผลิตเขาเคลมไว้ว่าสามารถรับส่งสัญญาณได้ไกลสุดถึง ยี่สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวก็ลองดู เดี๋ยวจะลอง test ภาคสนามให้ดูว่ามันได้ไกลจริงๆแล้วมันได้แค่ไหน ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะถึง ยี่สิบ เมตร อ่ะถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการ test เสียงนะครับ เสียงที่ผมพูดอยู่นี้นะครับ ก็คือจากไมค์ Saramonic เดี๋ยวจะลองอ่านหนังสือสักหนึ่งหัวข้อให้ฟังนะครับ หนึ่ง การเริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยการเข้าซื้อกิจการคนอื่นนั้นมีความแตกต่างกับการเริ่มต้นใหม่เองอย่างมาก เราจึงควรเข้าใจความแตกต่างและข้อดีข้อเสียของทั้งสองอย่างก่อนตัดสินใจ
หนึ่ง การเริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยการเข้าซื้อกิจการคนอื่นนั้นมีความแตกต่างกับการเริ่มต้นใหม่เองอย่างมาก เราจึงควรเข้าใจความแตกต่างและข้อดีข้อเสียของทั้งสองอย่างก่อนตัดสินใจ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับน้ำเสียงของไมค์ทั้งสองไอตัว Saramonic แล้วก็ตัว SanThaiH ซึ่งตอนนี้เป็น SanThaiH นะครับสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยคิดว่าของ Saramonic เนี่ยความคมเนี่ยมันคมกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะครับก็ถ้าเกิดเอาแบบขำๆแลกกับความสะดวกสบายที่เราได้มาเนี่ยตัวนี้ก็น่าใช้คือแลกกับการไม่ต้องใช้สายระยงระยางให้มันยุ่งยากแล้วก็ตัวไมค์เนี่ยมีมาให้ถึงสองอันเลยนะครับกรณีที่ มีคนร่วม รีวิวหรือมีคนร่วมถ่ายวิดีโอด้วยเนี่ยมันก็ใช้คู่กันได้เลยก็เดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวไปดูภาคสนามนะครับเรื่องของระยะทางที่ใช้ถ่ายดูว่ามันได้ไกลแค่ไหน โอเคครับอันนี้ก็จะมาเทสนะครับว่าใช้งานได้ไกลแค่ไหนนะครับระยะเสาไฟฟ้าจะอยู่ที่ สิบ เมตรนะครับ แล้วก็เสาที่สามก็จะเป็น ยี่สิบ เมตรเดี๋ยวลองดูเสียงสัญญาณ ว่ามันถึงจริงหรือเปล่าครับ พูดเลยดี ก็อันนี้เป็นหมู่บ้านที่ อยู่นะครับ อันนี้ผ่านมาแล้ว สิบ เมตรนะครับ เข้าสู่เมตรที่ สิบห้านะครับ แล้วก็กำลังจะถึง เมตรที่ยี่สิบนะครับอันนี้คือสัญญาณเสียงสัญญาณที่ได้ยินนะยี่สิบเมตรครับไม่รู้ว่ายังได้ยินอยู่หรือเปล่าจะลองเดินไปเรื่อยๆนะครับถ้ายังได้ยินอยู่ก็มันคงจะค่อยๆเฟด หายไปนะครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ ระยะที่สามสิบเมตรคิดว่าคงไม่ถึงแล้วแหละครับ สุดท้ายนะครับสรุปนะครับข้อดีและข้อเสียนะครับสำหรับข้อดีที่ผมให้นะก็คือมันเป็นไมโครโฟนไร้สายที่มีความสะดวกสบายเป็นอย่างมากนะครับ ข้อที่สองก็คือเรื่องของระยะเวลาการใช้งานต่อชาร์จเนี่ยค่อนข้างยาวนาน happy มากนะครับ สามสิบเจ็ด ชั่วโมงรวม กล่องกับรวมการ single charge ข้อสาม ราคาไม่แรงนะครับ ตัวนี้เมื่อเทียบกับของ Saramonic เนี่ย Saramonic โอเคแหละแบรนด์เขาดังกว่า แต่ว่าราคาของเขาก็แพงกว่าด้วยนะครับ อันนี้คือข้อ ข้อดี สาม ข้อของเจ้าไมโครโฟนตัวนี้ ส่วนข้อเสียที่ผม ให้น่าจะมีข้อเดียวนะครับ ก็คือเรื่องของความคมของเสียงเนี่ย มันยังไม่คมมากนักนะครับ ก็คงเป็นตามราคามันนะครับ ราคา เจ็ดร้อย เราได้ไมค์ถึง สอง ตัวก็ ถือว่าถัวๆกันไปนะครับ และนี่ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆแบบสั้นๆนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นข้อดีข้อเสียของมันนะครับสำหรับการรีวิวแบบละเอียดสามารถ กดเข้าไปในกล่อง description box แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นการรีวิวแบบเขียนบล็อกนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากทราบสเปคหรือทราบข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นไปอีกนะครับ ก็สามารถติดตามกดลิงก์เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ หวังว่าวิดีโอตัวนี้ก็จะประกอบการตัดสินใจ ว่าจะซื้อดีหรือไม่ดีให้กับคนที่ยังลังเลอยู่ได้นะครับ สวัสดีครับ